สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดงานสัมมนาวิชาการ รักป่าน่าน และทรงบรรยายเรื่องการสร้างสำนึกให้เด็กและเยาวชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ วันนี้เวลา 8:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารยิมเนเซียม ศูนย์การเรียนรู้และบริการวิชาการ เครือข่ายแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตำบลผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ทรงเป็นประธานเปิดงานสัมมนาวิชาการ รักป่าน่าน ซึ่งสำนักงานโครงการสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับกองทัพบก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และธนาคารกสิกรไทยจัดขึ้น เพื่อสนองแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้จังหวัดน่าน โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดน่าน ได้ทอดพระเนตรเห็นพื้นที่ป่าของจังหวัดน่านที่เสื่อมโทรมอย่างรวดเร็ว ทรงห่วงใยและทรงเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องเร่งฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดน่านให้คืนสู่สมดุลโดยเร็ว ทั้งนี้สภาพพื้นที่ทั่วไปของจังหวัดน่าน ส่วนใหญ่เป็นภูเขาถึงร้อยละ 87.2 โดยเป็นพื้นที่ราบเพียงร้อยละ 12.8 โดยสัดส่วนพื้นที่ทำกินที่มีน้อย ส่งผลให้เกิดการแผ้วถางป่าเพื่อปรับพื้นที่ทำการเกษตร จากข้อมูลของกรมป่าไม้ในปี 2519 จังหวัดน่านมีพื้นที่ป่าสมบูรณ์ที่อยู่ในและนอกเขตป่าสงวนแห่งชาติ คิดเป็นร้อยละ 73.94 ซึ่งในปี 2556 จังหวัดน่านมีพื้นที่ป่าเพียงร้อยละ 57.32 ของพื้นที่ทั้งหมด ในการสัมมนาครั้งนี้จึงเป็นการหาแนวทางและวิธีการที่จะหยุดยั้งการตัดไม้ทำลายป่าน่านอย่างแท้จริง โดยจะเป็นวิธีการที่ให้ประชาชนผู้อยู่อาศัยกับป่าสามารถดำรงชีพ มีวิถีชีวิตการทำมาหากินกับป่าได้ ทั้งยังเพื่อสร้างจิตสำนึกให้แก่เด็กและเยาวชน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ให้ร่วมกันอนุรักษ์ รักษาความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่าไม้ให้ยั่งยืนต่อไป ในการนี้ทรงบรรยายเรื่องการสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ทรงกล่าวถึงความสำคัญของป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ ทั้งการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าไม้ ตลอดจนการดำเนินงาน เน้นเด็กและเยาวชนเป็นศูนย์กลาง
การรักษาป่าและทรัพยากร ต่างๆเนี่ยมีความ หลากหลาย และวิธีการที่จะทำไปสู่ความยั่งยืนได้ คือการให้เด็กและเยาวชนของเราได้เรียนรู้จากธรรมชาติรอบตัวเขา มีความรู้ความเข้าใจ เกิดความรักการผูกพันและหวงแหนในทรัพยากรของตน โดยการจัดกิจกรรมที่เน้นให้เด็กเยาวชนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เรียนรู้จาก วิถีชีวิตของชุมชนที่พยายามปรับตนให้อยู่ร่วมกับป่าด้วยการผสมผสานความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชน ชุมชนสามารถผลิตอาหารได้เพียงพอและมีรายได้เสริมจากผลผลิตที่เกิดขึ้นในชุมชน ในขณะเดียวกันต้องไม่บุกรุกทำลายป่าเพิ่มเติม ซึ่งจะทำให้ป่าส่วนรวมค่อยฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืน
จากนั้นทรงฟังบรรยายเรื่องบริบทและยุทธศาสตร์ของการรักษาป่า โดยนายบรรทูลล่ำซำประธานกรรมการธนาคารกสิกรไทย และแนวทางปฏิบัติที่ดี เรื่องการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ป่าไม้ ผ่านกระบวนการสร้างสำนึกพลเมือง โดยนักเรียนโรงเรียนแม่จริมจังหวัดน่าน ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารวิชาคาม 2 ทอดพระเนตรนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆ อาทิการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 โดยการจัดกิจกรรมเรียนรู้แก่เด็กนักเรียนในการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชุมชนการปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ดิน น้ำ ป่าไม้ ของโรงเรียนพระปริยัติธรรม วัดนิโคธาราม เพื่อให้สามเณรนักเรียนได้เรียนรู้หลักการทางพุทธศาสนา ควบคู่ไปกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ พร้อมกับการปฏิบัติการจริง เกี่ยวกับวนเกษตรอินทรีย์ สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบในการฟื้นฟูรักษาความสมดุลของทรัพยากรดิน น้ำ และป่าไม้ การใช้กระบวนการทางศิลปะเพื่อปลูกฝังจิตสำนึกเยาวชนให้ตระหนักรักษาป่าต้นน้ำของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 56 โดยการนำกระบวนการทางด้านศิลปะมาบูรณาการในการอนุรักษ์ผ่านผลงานเพลง ภาพวาด และวรรณกรรม การพัฒนาบ้านกอกบ้านจูน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดทหารบกน่าน จากการศึกษาแนวทางการปลูกป่าในใจเยาวชนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย การอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ สร้างป่าสร้างรายได้ของศูนย์ภูฟ้าพัฒนากรมป่าไม้ และสร้างเมืองน่านน่าอยู่คู่ป่าต้นน้ำของจังหวัดน่าน ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางวัดยังเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 น.สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ 02 280 9578 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้ง 6 ศูนย์นั้น ได้ดำเนินงานตามแนวพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางรากฐานไว้ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆประสบความสำเร็จในหลายๆโครงการ เช่น การปลูกพืชผักหลายชนิดในสภาพพื้นที่ต่างๆ การเลี้ยงสัตว์ที่ถูกวิธี และการประมงโดยมีการสาธิตไว้ในลักษณะของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต เป็นวิธีการที่ง่าย ซึ่งเกษตรกรสามารถนำไปเป็นความรู้เพื่อประกอบเป็นอาชีพได้ ซึ่งการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 1/2557 เพื่อพัฒนาแผนงานตามแนวพระราชดำริให้ครบถ้วนสมบูรณ์รวมถึงการศึกษาต่อยอดขยายผลการพัฒนาไปสู่ประชาชนให้มากยิ่งขึ้น ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้ง 6 ศูนย์นี้ เป็นสถานที่ให้ความรู้ด้านวิชาชีพต่างๆได้อย่างครบวงจร ซึ่งประชาชนที่เข้าไปฝึกอบรมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เป็นอาชีพอย่างยั่งยืน
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำให้บ้านเมืองคงอยู่นี้เป็นงานที่ยากที่ลำบาก เพราะว่าคนที่อยู่ในประเทศย่อมต้องมีการขัดแย้งกันบ้าง เหมือนในครอบครัวอยู่ใกล้ชิดกันก็อาจขัดแย้งกันได้ แต่ว่าเมื่ออยู่ในครอบครัวเดียวกัน คือประเทศชาติก็เป็นครอบครัวใหญ่ ต้องรู้จักอภัยกัน รู้จักปรองดองกันให้ดี พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ